ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มารีวิวแล้วก็มาทดสอบ ปั๊มน้ำแบบเพิ่มแรงดันน้ำนะครับ เป็นปั๊มน้ำที่เอามาต่ออนุกรมกับท่อน้ำเดิม ท่อน้ำประปาเรานี่แหละครับ ปกติก่อนหน้านี้ก็จะเป็นรีวิวฝักบัวเพิ่มแรงดันน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำไหลบ้างแต่ไหลช้ามากๆเนี่ยก็เพิ่มแรงดันน้ำด้วยตัวนี้อาจจะช่วยได้ แต่ถ้าเกิดน้ำไม่ไหลเลยก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เนื่องจากว่าตามคู่มือเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องมีน้ำไหลบ้างเล็กน้อย เพื่อให้เข้าตัวปั๊มน้ำเพื่อดึงน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้ เป็นการเพิ่มแรงดันน้ำอีกแบบหนึ่งโดยการใช้ปั๊มนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ผมสั่งซื้อมาในราคา 660 บาทนะครับ เสียบไฟ 220 โวลต์แต่ว่าผ่านอะแดปเตอร์นะครับ ผ่านตัวแปลงแปลงมาเป็น 24 โวลต์ 2.5 แอมป์ถึง 5 แอมป์นะครับ ลักษณะการติดตั้งก็ต้องวางท่านี้ คว่ำไม่ได้นะครับ สังเกตดูปุ่มนะ แล้วก็ตัวหนังสือจะต้องหงายเท่านั้นเขามีเขียนในคู่มือนะครับ เดี๋ยวผมโชว์สินค้าให้ดูก่อน ด้านหลังจะเป็นแบบนี้สามารถแปะกาว2หน้าได้ หรือจะแขวนด้วยพุกกับน็อตก็ได้นะครับ มี 2 แบบผมก็คงใช้วิธีติดกาว2หน้าหนาๆแปะเข้าไปที่ผนังเลยนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยเป็นผนังกระเบื้องนะครับ โดยติดท่านี้น้ำเข้าด้านล่างนะครับ ข้อกำหนดน้ำจะต้องมีแรงดันมาอยู่แล้วเต็มท่อนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำเนี่ยจะใช้งานไม่ได้ ข้อมูลของรุ่นนี้ก็ตามนี้ครับ เป็น Permanent Magnet DC Booster Pump นะครับ รุ่น MT 24-25-100P ก็คือ Power 100 วัตต์นะครับ โวลต์ DC 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้กันน้ำได้ แล้วก็กินไฟ DC 4.2 แอมป์โดยประมาณนะครับ ก็ตามนี้ครับ ข้อมูลเบื้องต้นเขาบอกว่ามีโหมด Automatic Power Light ก็คือไฟเปิดสถานะเปิดเสียบอะแดปเตอร์แล้วขึ้นไฟนี้นะครับ แล้วก็ Self Start เข้าใจว่าตอนที่เราเปิดน้ำน้ำไหล พอเขาตรวจสอบเจอว่าน้ำไหล เขาก็จะเร่งปั๊มน้ำเพื่อเพิ่มแรงนั่นเองนะครับ ด้านบนจะเป็นที่เสียบแจ็คอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็บริเวณนี้น้ำออกไปยังฝักบัว เข้าด้านล่างออกด้านบนนะครับ สามารถติดตั้งท่าเอียงได้ หงายแต่ห้ามคว่ำนะครับ ห้ามตะแคงนะ แล้วก็ห้ามคว่ำลง ต้องให้อยู่ท่าเอียงแบบนี้ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เขาบอกว่า 45 องศาขึ้นไปหรือตั้งตรงเลยแค่นี้นะครับ ถัดมาที่เขาแถมเป็นข้องอครับ งอแบบดัดได้ เข้าใจว่าเอาไว้สวมฝั่งทางใดทางหนึ่งนี่แหละครับเผื่อจำเป็นนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ใช้ เพราะว่าผมมีน้ำมาจากก๊อกอยู่แล้ว เป็นท่ออยู่แล้ว แล้วก็ผ่านมายังฝักบัวอยู่แล้ว ตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้เลย แล้วก็มีกาวสองหน้าแต่มันชิ้นเล็กไปหน่อยครับตัวนี้ซึ่งกาวสองหน้าเนี่ยเท่ากับตรงนี้นะตรงกลางนะอาจจะไม่พอผมอาจจะเสริมด้านบนด้านล่างอีกนะครับมีน็อตกับพุกมาให้แต่ว่าในห้องน้ำเนี่ยถ้าจะเจาะต้องระวังด้วยนะเพราะว่าบางทีอาจจะพลาดซวยไปโดนท่อน้ำก็ได้อันนี้ต้องระวังถ้าเกิดว่าในห้องน้ำเนี่ยผมไม่อยากให้เจาะเท่าไหร่นะครับแปะกาวสองหน้าเป็นดีที่สุดหรือถ้ามั่นใจก็เจาะได้นะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ก็มันเสี่ยงจริงๆถัดมาเป็นอะแดปเตอร์ครับ อะแดปเตอร์ใส่มาในกล่องเรียบร้อยแล้ว อะแดปเตอร์ที่ให้มาโอ้ค่อนข้างตัวใหญ่ เป็น อะแดปเตอร์เสียบไฟ 100 ถึง 240 โวลต์นะครับ จ่ายไฟ DC 24 โวลต์ 6 แอมป์เหลือเฟือ แจ็คที่ให้มาเป็นแจ็ค 5.5 มิลนะครับก็มาตรฐานทั่วไปแต่ขามันเล็กนะ ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ต้องระวังหาที่เสียบแน่นๆนะครับ แล้วก็มาดูคู่มือครับ คู่มือมีข้อกำหนดนิดหน่อยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับเขามีจุดสำคัญอยู่นิดหน่อยก็คือการติดตั้งส่วนประกอบตามนี้นะครับ flow direction ก็คือน้ำเข้าด้านล่าง แล้วก็ออกด้านบนนะครับตรงนี้ก็คือการหมุนหัวน็อตประกบท่อนะครับ แล้วก็เสียบไฟ ส่วนอื่นๆที่เขาเขียนไว้ตามนี้ ให้ตะแคงได้ตั้งขึ้นได้แต่ห้ามกลับหัวนะครับ ส่วนอื่นๆลองอ่านละเอียดดูนะครับส่วนถัดมาในการติดตั้งนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นแท้งน้ำนะ ให้ติดตั้งด้านล่างแท้งน้ำเพื่อให้น้ำไหลเข้าปั๊มตลอดเวลานะครับ ทั้งสองแบบทางซ้าย ห้ามติดตั้งบน แท้งน้ำหรือถังน้ำเพราะว่า ปั๊มตัวนี้ไม่มีการดูดขึ้นเป็นเพียงปั่นน้ำเพิ่มแรงดันเท่านั้นนะครับ แล้วก็รูปสุดท้าย ถึงแม้ว่าจะเอาปั๊มไว้ด้านล่าง ก็ไม่ควรนะครับแต่ส่วนตัวผมแล้วทำได้นะถ้าน้ำมีตลอดก็คือใช้วิธีการลักน้ำไว้ก่อนเพื่อให้น้ำไหลลงข้างล่างเสมอ มันก็จะสามารถที่จะปั่นน้ำได้เร็วขึ้นมันเป็นลักษณะของการลักน้ำและเพิ่มแรงดันการลักน้ำพอได้นะครับแต่เวอร์ชั่นที่เป็นตรงกลางเนี่ยรูปที่3ห้ามเด็ดขาดรูปที่4พอได้แต่ต้องมีน้ำอยู่ในท่อเพื่อมาหาปั๊มตลอดเวลานะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันนะครับการติดตั้งก็จะทำรวบรัดเลยมันไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมติดตั้งเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูต่อนะครับ เนื่องจากเป็นการดีไซน์ไฟในห้องน้ำนะครับผมก็จะประยุกต์ใช้ร่วมกับ Sonoff DIY Mini ซึ่ง Sonoff DIY Mini ก็คือตัวนี้นะครับ ปกติแล้วตัวนี้ก็จะมีความปลอดภัยเราสามารถควบคุมด้วย S1 กับ S2 สายนี้ครับ S1 กับ S2 ก็คือปลายสายนี้นะครับ สายนี้จะมีความต่างศักย์ประมาณ 8 โวลต์แตะได้ไม่อันตรายซึ่งถ้าเอามาแตะกันเนี่ยจะกลายเป็นว่าเปิดครับ อันนี้นะครับ ถ้าแยกจากกันก็คือปิด เปิดปิด เปิดปิด ผมจะใช้ตัวนี้ในการควบคุมการเปิดปิด เพื่อจ่ายไฟผ่านตัว Sonoff DIY Mini R4 ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเอามาแตะกันก็แสดงว่าเปิดให้ไฟ 220 โวลต์ผ่านมา เพื่อจ่ายไฟให้กับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วอะแดปเตอร์ตัวนี้จะจ่ายไฟ 24 โวลต์ ให้กับปั๊มน้ำอีกทีหนึ่ง จะเป็น step ตามนี้นะครับ ส่วนด้านบนทั้งหมดเนี่ยครับ ตัว Sonoff ตัวนี้ แล้วก็อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ จะอยู่บนเพดานหมดเลย เพื่อความปลอดภัย เราจะหย่อนแค่สายนี้ลงมานะครับ แล้วก็ไฟ 24 โวลต์หย่อนลงมาหาปั๊มน้ำ ก็ถือว่าไม่อันตรายครับ 8 โวลต์แล้วก็ 24 โวลต์ ลงมาแค่นั้นเอง 220 โวลต์อยู่บนเพดานหมดเลยนะครับ โดยหลักการหลังจากที่เราแตะสวิตช์ตัวนี้กัน ไฟติดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ติดนะครับ ทุกอย่างเดินเครื่องก็คือ ปั๊มน้ำทำงาน เราสามารถเปิดปิดด้วยตัว S1 S2 ตามลักษณะการออกแบบของตัว Sonoff DIY Mini ตัวนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะควบคุมสวิตช์ S1 S2 ให้แตะปล่อยแตะปล่อยด้วย สวิตช์ลอยตัวนี้ นะครับ ทุกอย่างก็น่าจะโอเค ควบคุมแบบไม่อันตรายในห้องน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งปั๊มน้ำเพิ่มแรงดันน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินไฟ 220 โวลต์ให้กับ Sonoff DIY Mini หลังจากนั้นก็จ่ายไฟออกมาให้อะแดปเตอร์ แล้วก็จ่ายลงมาเป็นสายสีดำนะครับ 24 โวลต์เสียบเข้าไป ตัวนี้ทำงานได้แล้ว แล้วก็บริเวณนี้จะเป็น S1 S2 ของ Sonoff DIY Mini มาด้วยความต่างศักย์ 8 โวลต์ครับ ตัวนี้โดนน้ำได้ไม่เป็นไรทดสอบแล้วนะครับ เราสามารถเปิดแล้วให้ตัวนี้ทำงานได้เลย ผมจะตั้งโหมดปกตินะครับ ไม่ใช่ auto start นะ เราก็จะได้ปั๊มน้ำเพิ่มแรงดันน้ำได้อีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน ผมจะเสียบเอาไว้ตรงนี้ นะครับ เราให้ดูว่าน้ำเขาเพิ่มได้แรงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะฉีดเอาไว้ประมาณนี้นะ ผมจะเปิดทำงานนะครับ โดยผมปกติแล้ว น้ำก็จะประมาณนี้ อันนี้คือน้ำที่ใช้ทั่วไปนะครับ เป็นแท้งน้ำ บนดาดฟ้านะครับ ผมจะเพิ่มแรงดันนะ สังเกตดูไฟตรงนี้นะครับ เปิด ไฟติด นี่นะครับ น้ำจะตกตรงนี้นะ ก็ไม่ได้แรงมากมายนะครับ เพิ่มขึ้นได้อีกนิดหน่อย สังเกตดูน้ำบริเวณนี้นะครับ ลองสังเกตดูนะ เดี๋ยวผมจะปิดนะครับ ตรงนี้ ปกติมันก็จะตกลงตรงนี้เนี่ยนะครับ บริเวณนี้ให้เล็งบริเวณนี้นะ แต่ผมจะเปิดนะครับ ขึ้นมาอีกนิดนึง ด้วยมุมตกกระทบที่รู้สึกว่าน้ำก็ไหลแรงมากขึ้นนะครับ เข้าใจว่าฝักบัวตัวนี้เป็นฝักบัวไม่ได้เพิ่มแรงดันน้ำนะครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนฝักบัวใหม่ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นฝักบัวเพิ่มแรงดันน้ำก็จะได้ความแรงของน้ำเพิ่มขึ้นประมาณสัก 30-40% นะครับ ก็คิดว่าโอเคนะสำหรับใครที่น้ำไหลช้านะครับ ก็สามารถเลือกปั๊มตัวนี้มาใช้ได้นะครับ ปั๊มตัวนี้แรงดัน 100 วัตต์นะครับ 100P ก็โอเค กินไฟไม่มาก เสียงเบาด้วยนะครับ ตอนนี้ที่ผมทำเนี่ยเสียงแทบจะไม่ได้ยินเลย ติดอยู่กับผนังก็เอาหูแนบผนังเนี่ยไม่ได้ยินครับ ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ แต่คุณต้องเช็คก่อนนะ ว่าระบบไฟฟ้าแล้วก็บริเวณที่ติดตั้งเนี่ยอันตรายหรือเปล่านะครับสำหรับในห้องน้ำไม่แนะนำให้เจาะเพราะว่าถ้าเจาะเนี่ยอาจจะเสี่ยงโดนท่อน้ำได้นะครับ เพราะท่อน้ำมาตรงไหนเนี่ยบางทีบางคนอาจจะไม่ทราบ แนะนำใช้กาวสองหน้าติดดีกว่านะครับ ผมก็ใช้กาวสองหน้าติด ตอนนี้มีอาการสั่นนิดนึงนะครับ ปั๊มทำงานอยู่เบาๆ ถ้าปิดก็ไฟดับครับ น้ำก็จะไหลเบาเนี่ยครับ ไหลเบาเบาๆเลย ถ้าเปิดก็มือเปียกได้ครับ ผมออกแบบมาสำหรับมือเปียกได้นี่นะครับ น้ำก็จะแรงขึ้น ออกเต็มสายนะครับ ก็ประมาณนี้เอาสินค้าทางเลือกมาฝากนะครับ กรณีที่คุณใช้ฝักบัวเพิ่มแรงดันน้ำได้ยังไม่พอ แนะนำว่าเพิ่มปั๊มกินไฟไม่เยอะนะครับ ปั๊ม100 วัตต์นี่ก็กินไฟ 24 โวลต์ประมาณ 2.5 ถึง 5 แอมป์นะครับ ก็ไม่เยอะ ถือว่าเราใช้เฉพาะตอนอาบน้ำนะครับ ผมไม่ได้ให้ auto start เวลาผมอาบปกติ ถ้าไม่เพิ่มแรงดันก็ประมาณนี้ครับ ผมก็ปิดน้ำปกติเลย ตรงนี้ก็ก๊อกปกติ ผมแค่เอามาอนุกรมนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มแรงดันเมื่อไหร่ ก็เอื้อมมือมาปิดตรงนี้ ผมใช้ Sonoff DIY mini ก็ปลอดภัยดี เอามาฝากประมาณนี้ครับ ท่านใดต้องการสินค้าผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว สามารถกดสั่งซื้อได้ แล้วก็เอามาติดตั้งแบบผมได้นะครับ ก็เอาไอเดียมาฝากประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ